ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวมา เพาะถั่วพูเนาะวิธีเพาะก็เอาดินเพาะมาใส่ถาดแล้วก็กดให้แน่นๆให้เป็นหลุมเอาก็ยอด จับเมล็ดถั่วพูใส่เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไว้หลุมละเม็ดละเม็ดละเม็ด ค่ะแล้วก็ ยอดไปเรื่อยๆเนาะมื้อนี้ยายแมวที่ยอดประมาณ7ถาดเนาะ700กว่าหลุม ถาดหนึ่งก็105หลุมเนาะยายแมวที่ใส่ ในป่าบวบงูเตรียมไว้เพราะบวบงูเก็บได้เป็นเดือนแล้วเนาะใบเริ่มร่วงเริ่มบ่งามแล้ว ก็เลยเตรียมเพาะ ถั่วพูกว่า บวบงูเสร็จมันหมดแหละถั่วพูเขาก็พร้อมปลูกพอดียายแมวสิปลูกในแปลง บวบงูเลยค่ะเสร็จแล้วเขาก็กบดินเนาะ เขาเสร็จแล้วเขาเอาดินโรยแล้วก็กดกดกดให้เป็นหลุมแล้วก็ ให้ได้จาก7ถาดยายแมวก็ถึงสิ เอาไปรดน้ำเนาะ รดน้ำแล้วก็เอาไว้ ใน นี่เป็นกระท่อมเนาะให้แดดส่องถึงจากน้อยนึงของเพราะว่ายายแมวต้องการแดดว่าให้ต้นสูงค่ะ มีถั่วพูเรียบร้อยแล้วรดน้ำทุกวันจ้า